นี่ไงนี่ไง
เอ้
ทำไมเขาชอบโพสต์นะโพสต์เหมือนล่อมึงวะ
ย เดี๋ยวผมล่อเขากลับมาปะเดี๋ยวผมล่อเขากลับ
นี่พูดอีกรอบนะคะว่ารถน้ำมันหมดค่ะไม่ได้ล่อ
เราบังเอิญแต่ครั้งนี้คุณตั้งใจหรือเปล่า
บังเอิญครับ
อ๋อ
บังเอิญแบบตั้งใจอะครับ
โอ้โห
คือผมอยาก เจ็บเหรอคะ
โอ้ อะไรอ่ะ ตกใจ
เดี๋ยวไปต่อละเออผมไปหายงหาหญิงต่อละ
ไปไหน ไปไหน
ขยันยาวค่ะ
พี่ไปได้นะมึงจะไปเปล่ากูถามจริงเวลามึงไปหาหญิงเนี่ยมึงเอารถพวกนี้ไปจริงเหรอ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
<laughs> แล้วคือสาวๆเขาก็ชอบเหรอเนี่ยมันดูลึกลับดีอะ
เอาพี่ดูเอาพี่ดูเดี๋ยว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 พี่ดูเขาแบบเขาเปิดเพลงให้ผมฟังเลยเมื่อคืนอะแต่ผมไม่ได้ stream นะแบบผมเจอเขาแล้วผมลากเขาออกจากวงร้องเพลงอะผมลากเขาอะแบบพาผมไปขับรถเล่นหน่อยได้ไหมครับ แล้วผมก็แบบนั่งเงียบๆแล้วเขาเปิดเพลงให้ผมฟังอะเพลงแบบเขินอะเพลงแบบจีบอะเพลงแบบเป็นเพลงแนวความรักอะ
ใช่เหรอ แนวจีบกันเงี้ยเหรอ เขาไม่รู้จักมึง
ไม่ไม่
แต่มึงรู้จักเขา
ไม่รู้จักเหมือนกัน
แล้วมันจะรักกันได้ไงวะ
ก็ผมก็พูดไงแต่ผมไม่ได้เป็นใบ้ไง
อ๋อก็พูดนี่ไงนี่ไง
เออ เอ
ทำไมเขาชอบโพสต์นะโพสต์เหมือนล่อมึงวะ
อ เดี๋ยวผมเล่าเขากลับมาปะเดี๋ยวผมเล่าเขากลับ เดี๋ยวน้ำมันหมด
ไม่ได้ล่อ
อะไรเงี้ย
นี่พูดอีกรอบนะคะว่ารถน้ำมันหมดค่ะไม่ได้ล่อ รถเราน้ำมันหมดบ่อย บ่อยมาก แล้วเราก็โพสต์แบบนั้นตลอดเลย เพราะว่า รถน้ำมัน
พี่มีน้ำมันป่ะไม่มีใช่ป่ะผมต้องไปปั๊มอ่ะ
ไม่มี
อืม มีกล่องไหมครับ รถพัง มันได้ว่างไหมครับ
ว่างค่ะเพิ่งไปตกกุ้งมา
ว่างขับรถไหมครับ
คันนี้เหรอคะหรือว่าคันนี้
คันนี้ครับ
แต่เราขับรถไม่เก่งนะ
ครับ เมื่อวานอะเขาชวนผมคุยว่าผมเงียบวันนี้ผมก็จะไม่พูด <laughs> ผมก็จะดูเขาชวนผมคุยปะ
จะไปไหนหรือเปล่าคะ
ไม่ครับ เหมือนเมื่อวาน
ไปนั่งเรือเหรอคะนั่งเรือหรือเปล่า
ได้หมดครับ
แต่เราขอรีโหลดก่อนเนาะ
เหมือนแบบผู้หญิงที่แบบ จะเขินก็ไม่เขินจะชวนคุยก็ไม่เชิง
ไอ้แจ็คบ้านเขาสอนจอดรถแบบอิตาลีเหรอเนี่ย
ให้เขินอะไรอ่ะ มันไม่เขินเราไม่รู้จะพูดอะไร
ไอ้เหี้ยเขาจอดแบบนี้เหรออยากให้เขาขับรถเลยนะไอ้เหี้ย
อะไรนะ เขาบอกว่าอะไรนะ
ที่แบบ จะเขินก็ไม่เขินจะชวนคุยก็ไม่เชิง
ไอ้แจ็คบ้านเขาสอนจอดรถแบบอิตาลีเหรอเนี่ย
สอนจอดรถแบบอิตาลี แล้วว่าเขายังไม่เจอ แบบสไตล์การขับรถของเรา ในแต่ละวัน
ไอ้เหี้ยเขาจอดแบบนี้เหรออยากให้เขาขับรถเลยนะไอ้เหี้ย
อยาก ก็ไม่ได้อยากขับค่ะแต่เขาให้ขับ
ชื่อมาวิทค่ะมาวิท มาวิทได้ยินหรือเปล่าคะ
งั้นเราจะทำเป็นจำชื่อคุณไม่ได้แล้วกัน
จำไม่ได้แต่คุณถามซ้ำอ่ะ
งั้นเราจะไม่เรียกชื่อคุณแล้วกัน
แล้วคุณจะเรียกเราว่าอะไร
ก็เรียกว่าคุณครับ
งั้นก็เรียกคุณแต่เราเจอกันสองครั้งแล้วอ่ะคุณ
อ๋อ
ใจร้ายมาก
สวัสดีครับชื่อมิวครับอายุ
เรา ถือคติว่าถ้าเราเจอ
20ปี
บอกชื่อใครเราก็ ต้องเจอเขาประมาณ9 รอบ
เมื่อวานครั้งแรก
ทำไมต้องเก้ารอบ แบบ เวียนเทียนเหรอ
ที่เราบังเอิญแต่ครั้งนี้คุณตั้งใจหรือเปล่า
บังเอิญครับ
อ๋อ
บังเอิญแบบตั้งใจอะครับ
โอ้โห
คือผมอยาก เจอไงผมก็เลยตามมา เดิมอาจจะไม่เหมือนเดิม
แค่ฟัง แค่ดนตรีขึ้นเราขำรอเลยได้ไหม
เริ่มนี้เป็นฉบับปรับปรุงจะขอให้เธอรับรู้เอา
เอ้ยจะ ไม่ได้ยินอีกแล้ว เป็นสองคนแต่นี้มันคือฉบับปรับปรุงที่แก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณกลับมา
เรื่องเพื่อฉบับปรับปรุงจะแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณกลับมาอ๋อแย่ คุณมาลองมาเปิดอ่านดูในก็ในบอลในบงในบูในบอลในบูดา
ก็อยากให้คุณลองเลยมาเปิดอ่านดูก็ว่าจะจนจบบริบูรณ์และก็จะมีการ
คนนักร้องนำอ่ะ
จากลา
เริ่มที่แล้วนะเกตโน
นะครับ
เอา
แต่เธอยังเป็นคนเดียวที่ยังคงอยู่ในใจ หรือฉันไง และเธอไม่ต้องทำตรงแปะใส
ครับ ครับ
เขาโคตรเก่งอ่ะร้องเพลงแบบร้องเพลงแบบนี้ให้เป็นเพลงลูกทุ่งได้อ่ะ โคตรเก่งอ่ะ
การเวลาที่ทำให้ใจของฉันเปลี่ยนผัน
มีแค่เธอคนเดียวคนเดียวได้นั้นเลยหัวใจ
ไม่ได้
ให้เธออยู่แค่คนเดียวเท่านั้นเอ้า
ครับ มีโอกาสไหม
ไม่ได้
ครับ
ให้เรากลับมารักกัน
โอ
หนังสือเล่มเดิมอาจจบไม่เหมือนเดิม
โอวีโอโอ โอโอ อ้าวฉันขอให้เธอรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ
ขอส่งลิงก์ได้เปล่าส่งได้ขอส่งได้
ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยท
Yeah
ี
เธอจะกลับมาอ่านไหม เธอไม่ได้ว่าเรื่องมันร่างกาย อยู่ดี
อ่ะ
นี่เป็นมือฉบับเราเราธรรมดาและหรือและ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
yeah เริ่มที่แล้วกันเก่ง
อันนี้ทรงลืมเนื้อ
ใจเธอไม่เคยมาได้ไหมมาเขียนเรื่องราวด้วยหน้าไหมจะเขียนเรื่องราวด้วยปากกาและเธอไปอ่านด้วยลบด้วยลิขิตด้วยจะแบบไปยาวเลยลาด้วยเป็นลิขิตชีวิตที่ผ่านจนวิกฤตพอตามเวลาจะคิดก็เห็นน้ำตาเธอไหลตาจะตัวจะมาจะคิดคิดคิดถึงเธอ
จากกันจะ
ที่เราแตกต่าง
ไปลิงติกินเล่น
ฉันรอที่ดอยเดินไปที่หาด
ที่จาก มันนี่อีก
คิวปิดใจโปรจะแพงตอนนี้แค่จะนี้เรื่องเราเก็บไว้ได้ไว้ได้อ่านเรื่องด้วยเรื่องนี้
จะไม่ชัวร์
คืออะไรคอรัสเหรออันนี้คอรัส
ไม่รอก็แค่อยากให้เจอเจอมันได้เจอ
ยังเราเป็นบทการเพื่อไม่ทำให้อดตา ดัง เล่มดา เจ็บเหรอคะ
โอ้ อะไรอ่ะ ตกใจ
บ่อยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีก้นเขาล่างเธอสะโพกซ้าย
เจคอบ
เจ็บเหรอคะ
บ่อยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีก้นเขาล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตให้สุดโคตรไว
เจ็บเหรอคะ
อ๋อ
บ่อยเธอขยับโยกย้ายเอามือ
เนี่ยเหมือนเจคอบเลย
ไปตีก้นเขาล่าง
เราก็ชอบอะเจคอบอะเราแบบเราดู เมื่อก่อนเราดูพับจี
อาจจะไม่เหมือนเดิม
อ้าวทำไมมันเลื่อนไม่ได้ล่ะ เพราะอะไร ทำไมเลื่อนไม่ได้อะ ทำไงอะ อันนี้ดูแล้ว
เรเบลล่างเรเบลล่างกำลังล่อ
ใครเขาจะมาช่วยมึงวะไอ้เหี้ยกับปะ
โอ้ยแรงโพด กระปะเลยเหรอ ไอ้เชี่ย
มึงจะบอลทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัส
มันก็เหมือนอยู่นะถ้า OC อ่ะ
ไม่รู้
เฮียแป๊บเดี๋ยวซื้อของก่อน
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวนี้หัวบิ๊กเหม่งด้วยอ่ะ
มันอยากแก้เพื่อนมันอยากแก้ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูหามึงด่ามันกลับปะแล้วบอกว่าโอ้โห
มันบอกว่าเหมือนอยู่นะเฉยเลยคนบ้าอะไรอยู่ดีจะบอกว่าตัวเองเหมือนกับปะ
คืออะไรอ่ะ
เพี้ยนหรือเปล่าวะ เนี่ยโคตรหลุดอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งหลุดจริงไอ้สัสคนเชี่ยเลยบอกว่าตัวเองเหมือนกับปะ
อุ้ยเขาได้แล้ว